แต่มันว่าแต่มันว่ามึงนี่เสียเวลาเวลาขึ้นมา แต่มึงอะต่ำกู
เดียงดังเดเดียงเดเดเดียงเดเดเดียงเดเดียงเดเดียงดังเดเดียงเดเดเดียงเดเดเดียงเดเดียงเดเดียง
งานประเพณีบุญบั้งไฟจังหวัดยโสธร
เฮาก็เฮ็ดบั้งไฟไปแข่งโลด
เฮ็ดบั้งไฟ
บั้งไฟนี่สิเป็นสัญลักษณ์แทนจิตวิญญาณของพวกเฮาพร้อมสิจวดยังพวกเฮา
ทัศนจุดเลยนะจ้า
มึงรับงานอีหยังนี่
ก็งานจัดดอกไม้นี่แหละค่ะ
มึงคือว่าบอกให้เบิดว่ามาจัดดอกไม้งานศพกูสัมผัสอีหยังได้บางอย่าง คนคิงมาเป็นระยะระยะ กูบอกไหวแล้วพามึงเมื่อเถอะ
มึงสัมผัสได้แม่นบ่
สัมผัสได้ก็กูเลย
มึงหันไปเบิ่ง
อุ้ย สัมพ่อมันเย็นจอยจอย